สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็ออกไปแล้วนะครับเก้าโมงครึ่งนะครับผลปรากฏว่ามานะครับเข้านะครับให้หนึ่ง สอง สามเน้นที่สองกับสามมาสามนะครับมาสองนะศูนย์ สอง สอง ศูนย์เข้าเต็มๆเลยนะครับแล้วก็เจ็ด แปดชุดวินเข้าเลยนะครับมาหมดทั้งบนทั้งล่างนะครับทั้งชุดวินทั้งชุดเจาะทั้งลูดทั้งวิ่งเข้าหมดเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะส่วนท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะอ่าถ้าเกิดใครสู้ไม่ไหวเหนื่อยก็ให้พักอืม เหนื่อยก็ให้พักเหนื่อยในที่นี้ก็หมายความว่าเหนื่อยใจตัวเองนะครับจับตัวไหนก็ไม่ถูกไม่ทีสักทีอืมจับถ้าเกิดเราจับศูนย์ สองกับเขาเนี่ยมันก็คงจะหนีไปศูนย์ สาม ศูนย์ สี่อะไรทำนองนี้นะครับก็คือโชคดวงเรายังไม่ถูกจังหวะที่จะได้รับเงินนะครับเงินเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับเงินศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยเพราะว่าที่เชื่อว่าอาจารย์เชื่อว่าเงินเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เพราะว่า ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอ่ะเงินอยู่ที่ไหน ซอกไหนมุมไหนนะถ้าเกิดถึงคราวที่เราจะได้ใช้ได้อะไรมันก็ต้องมาหาเราอยู่ดีเนาะประมาณนี้เพราะอาจารย์เคย เคยพับเสื้อผ้าเก่าๆอ่ะ ใส่กล่องไว้ เตรียมตัวไปบริจาคอ่ะให้ให้คนยากคนจนเขาได้ใส่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเสื้อผ้ามันก็ดีๆอยู่นะแล้วพับใส่กล่องไว้เรียบร้อยใส่กล่องคาอยู่งั้นอ่ะหลายเดือนหลายปียังไม่ได้ไปมีโอกาสไปให้เขา แล้วจู่ๆเรานึกยังไงไปค้นดูกล่องกล่องนั้นน่ะ อืมก็ไปพบเงินน่ะเงิน ใบร้อยใบห้าร้อยใบอะไรเงี้ยอยู่อยู่ตามกระเป๋าอ่ะ อืมไปเจอแล้วก็รู้สึกว่าดีใจแล้วหยิบขึ้นมาแล้วยกมือไหว้เลยนะโอ้เงินศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะเนี่ยคิดว่าอยู่อืมประมาณนี้ ยังไงไงมันก็ต้องกลับมาหาเราประมาณนี้นะครับ ก็เลยเชื่อตั้งแต่ตอนนั้นว่าเงินคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ใช่ว่าใครจะได้มาง่ายๆนะถึงแม้ว่าใครจะได้มาง่ายๆแบบไม่ถูกวิธีไม่ถูกทางก็จะมีอันเป็นไปนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาชมกันเลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะอ่าครับรอบบ่ายนี้ก็ขอให้ โชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับประมาณนี้นะครับอ่าเรามาชมกันเลยนะครับมาอ่า มีอะไรบ้างรอบเช้าเฮงเฮงเด้งเด้งนะครับรอบบ่ายก็ขอให้เฮงเฮงเด้งเด้งนะครับให้ห้าหกเจ็ดนะ เน้นที่หกกับเจ็ดนะให้สามตัวกันไว้ก่อน ใครชอบห้าก็จัดไปใครชอบหกก็จัดไปใครชอบเจ็ดก็จัดไปนะครับแต่ขอเน้นที่หกกับเจ็ดนะ ระวังมันมาคู่กันอีกล่ะหกเจ็ดเจ็ดหกนะครับ เอามาดูซิค่ะนี่หกศูนย์เจ็ดศูนย์ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกสองเจ็ดสองหกสามเจ็ดสามนะครับครบนะเราเน้นที่สองกับสามเราก็มาดูที่สองกับสามนี่นะครับอืมนี่นะสองกับสามนี่นะครับเด่นนะคราวนี้หกกับเจ็ดเอาอะไร ขอฟันที่เจ็ดนะ ขอฟันที่เจ็ดนี่นะครับ ใครชอบห้าหกเจ็ดก็จัดไปนะครับขอฟันที่เจ็ดก็คือตรงนี้นะครับ นี่นะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามส่วนที่เด่นที่สุดก็คือสองกับสามนี่นะหกสองเจ็ดสองหกสามเจ็ดสามนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปตามนี้นะครับ ฟันธงที่เจ็ดก็รูดที่เจ็ดนะครับใครสับสนเรื่องจับคู่ก็ เอารูดเลยก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับอืมครับจดเอาเลยครับเรียบร้อยแล้วรอบบ่ายขอให้มาเด้งๆอีกนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับแนวทางวันนี้ก็มีตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งนะครับ ร่ำร่ำรวยๆนะขอให้โชคดีมีเงินนะครับครับโชคดีครับสวัสดีครับ
<laughs>